ผลงาน
คุยแซ่บนั่นคุยแซ่บ
คุย คุยแสบโซ่กันยังว่าหนูบอก
คุยแซ่บ นี่คือกันคุยแซ่บคุยแซ่บ
พ่อโจ
พ่อก็พ่อก็เดมือไปแล้วที
แต่ดีพี่น้องกันคุยแซ่บโซนะ
บอกอีสานไปเลยลูก
คุยแสบโซ่
คุย
พ่อโจเจ้าหัวขวัญล่ะ เจ้าแม่
เออ คุยแซ่บโซ่
เราดูทำใจกันหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ น้องวิงเพชรบานแพงค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยแซบโซ่ด้วยค่ะ ฝากผลงานเพลงใหม่ของหน้าในเด้อจ้าเอินหักนางเอกหน่อย ให้นางลานางลาลืมอาย นางลานางลาลืมอายคันบ่หวังไล่เด้อลาลืมง่ายป่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชาติตายเป็นพี่น้องกาสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกาสิกลเทียนเป็นคนน้องบ่ได้อาย มาเด้อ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 แล้วมาเด้อมุมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนโคง ให้คืน
ยังอีก วันซุปเปอร์เน่า
อ่าโอเค
อวยพรไหมคุณแม่
อ่ะอวยพร
อวยพรปีใหม่ไหม
ปีใหม่เออปีใหม่
อยาก
ทั้งคู่นะคะ
ทั้งคู่แฟนๆคุยแซ่บโชว์อวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
โอเค โอเคนะคะ ทั้งสองคนเลยนะ
เขียว
อวยพรปีใหม่ขอให้ปี
ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนจะไปขายลูกอมก่อนนะมึง
เอานี่แบมือหน่อยแบมือ
ได้เลย
เดมือ
สกปรกกับทิชชู่อีกอ่ะพี่หลบให้แม่กูอ่ะ
อ่ะเอาไปคุณพ่อเคี้ยวอยู่เหรออ๋อ
สวัสดีเป็นแฟนคุยแซ่บโชว์ปีใหม่นี้ก็ขอให้อะไรก็ว่าไป
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปีหน้าฟ้าใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอะไรก็ว่าไปค่ะสั้นๆค่ะ
ใครใคร
ปีใหม่
ไม่ได้ปีไหม พี่หยิบนึง
เออ
ขอเยอะ
อ๋อพี่หลับ
โอเค คุณพ่อหรือว่าคุณลูกก่อน โอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไปพูดถึงเลยคุยกันเดี๋ยว
ได้สิได้ได้
ได้คุณพ่อ
ได้จ้ะพ่อ
คุยแซ่บโซ่
อะไรนะคุณพ่อ
สวัสดีปีใหม่
เศร้าคุยแซ่บโซ่
โชว์อย่างนะ
ไม่ไม่เออจากพวกเรารายการคุยแซ่บโชว์
เป็นตัวแทนของคุณเป็นเป็นตัวแทนของทั้งสองคนก็ได้บอกว่าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอออยากจะมา
อวยพรแฟนๆคุยแซ่บ
แซ่บโชว์
อย่างเดียว
นี่แหละเอาเข้าใจ
เข้าใจแล้ว
เนี้ย
โอเคเดินตรงนี้นะคะปึ๊บเรียบร้อยอ่ะเรียบนี้โอเค
แต่เดมือ
โอเคนะคะ
แมนเสียงมันต้องมันไหล
สองสาม
จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับพ่อโจ
จ้ะ
อุ๋งอิงนี่ตัวน้องโอ้ยนี่ก็ได้พ่อโจอุ๋งอิงเอาไหมเอาไหม
ต่อเลย
อ่ะจะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับกระผมพ่อโจยมนินทร์ครับ
น้องอุ๋งอิงเพชรบานแพงค่ะ
ขออำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้สลับนะครับแฟนๆรายการคุยแซบโชว์อายุดีไม่แห้งครับ รับรับรวยๆเจริญหน้าที่การงาน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ
ครับแล้วก็ฝากไว้น้ำครับเอาไปเปิดเซปีไหมมวนเซปีไหมยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอาย
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดอง ได้ยืนให้ห้อง
เจ้าที่สิลองเพลงเจ้าของเอื้อนหักนางเอกน้อย
เอา
เอื้อนหักนางเอกน้อย ให้พี่น้องไปฟ้อนเซปีไหมเออเอาจวด
ให้นางลานางลาลืมอาย นางลานางลาลืมอายขันบ่หวังไลเดินอาลืมง่ายฝ่าบ่พา หัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องว่าห่างบ่ไหลลางแม่นทักชายตาย เป็นพี่น้องกาสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกาสิก้นเคียเป็นคนน้องบ่ได้อาย มาเด้อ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 แล้วมาเด้อมอมอาย มาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อย ส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอาย เอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเอ
โชคดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย
นี่นะคะสัมภาษณ์บอสตรงนี้ครับที่เขาติดต่อบอสมา
ขออนุญาตถอดไปเรียนนิดนึงนะจ๊ะลูก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวยืนนี่ได้เลยครับอันนี้ของบอสนะคะ
ครับ
ได้เลย
ไม่ว่าหลับไปไหนเลยก่อนจ้ะ
ตอนนี้ถอดถอดไปเรียน
เราจะสัมภาษณ์กันลูกพี่เอ็กไม่มาเหรอ
นางมุกไปงานต่อพ่อ เดี๋ยวส่งคนให้นาง
มาตอนนี้มามาเลยโอเคโอเค
ยืนตรงนี้จ้า ตรงนี้เลยยืนนะจ๊ะ
บันเทิงเซ็นสัญญาสิบปีเลยเนาะ
ได้อ่ะพ่อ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 เถอะมาหน่อย
โอเคครับ
แต่วันไหนอุ้ยเข้ามาหน่อยลูก
จะได้มาแพ้
เดมือมาซะ
พ่อโจมาเข้ามาเดี๋ยวมาเข้าคู่กันเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะพ่อโจจ๋าอันดับแรกเลยกับการทุบสถิติคนดูสดวันนี้ คนดูเยอะมากเป็นหมื่นขึ้นเลย รู้สึกไงบ้าง
รายการ
ใช่
คุยแซ่บโชว์นี่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ต้องขอบคุณแฟนๆครับเพื่อนคำว่าเมืองเดมือซื้อดอกมาเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษแฟนๆต่างจังหวัดด้วยที่อาจจะมันรายการรายการสดเนาะ
เออ
เมื่อกี้ลงพูดคำว่าอะไรยื่นมือเดมือบ่
เออ
พวกเขายืนมือเด้จ้ะเดมือ
เดมือวะนะ
เออ
ขอบคุณแฟนๆคุยแซ่บโชว์ครับ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างพ่อกับบรรยากาศ
โอ้เป็นคำถามที่แบบแบบผมไปหลายๆรายการไม่มีคำถามแบบลงลึกแบบนี้เลย
เออ
อืม
กับประเด็นที่เขาถามไปเป็นไงบ้าง
กับเราก็ตอบตรงๆอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอาจจะมาใช่ผมได้ยังไงเนาะผมก็ยังหัวเราะอยู่พูดดิ
พ่อยืนยันว่าไม่ใช่พ่อ เออ
แต่ว่าคือด้วยเราอาจจะเป็นแบบแบบอ่าหัวหน้าวงที่หล่อไง
เออ
รออีกล่ะรายการอะไรก็รอตลอด
แต่ว่าเนี่ยโอ้ยคือเป็นหัวหน้าวง
เออ
อ่าแล้วก็อยู่บนโซเชียล
อืม
นะเมื่อกี้พูดเล่นนะ
เออ
เออคือเราก็คือเคลื่อนไหวทางด้านโซเชียลคนก็เลยอาจจะมองมาที่เราบ้าง
อืม อ่า
มันปฏิเสธไม่ได้หรอกคนน่ารักมันก็ต้องอาจจะมองว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้กินวงเด็กในวงอะไรใช่ไหมที่เป็นข่าวใช่ไหม
อ่า
เมื่อเดือนเดือนก่อนๆเนาะ
ใช่
ครับ แต่บอกว่าไม่มีครับวันนี้ผมตั้งปณิธานไว้กับตัวเองมันพูดในรายการแล้วแหละคือตั้งแต่ผมเมื่อประมาณ
ไม่ใช่แน่นอน
ยี่สิบกว่าปี ผมเคยตั้งปณิธานตัวเองว่า ถ้าผมเป็นผู้บริหาร
อืม
สาวน้อยเล่นแพงคือเราเห็นมาเยอะไง
อืม
ครับ ถ้าผมทำมันไม่เจริญแน่นอน
อืม
วงไม่เจริญแน่นอน ไม่ไม่ทำ
ยืนยัน
แล้วก็ไม่มีจนถึงสิ้นลมหายใจ
อ่ะ
แล้วก็ผมพูดกับแม่ลำเพลินพูดกับสาวนุ่นตลอดว่า คือก่อนที่จะผมบริหารกับตัวไง
อืม
คือให้ให้แม่แม่ลำเพลินสบายใจเรื่องเกี่ยวกับศิลปินภายในวง ไม่มีเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าผมพูดกับตัวเองแล้วว่า เรื่องคำว่าสมพันธ์กินแกงวัดหรือแบบเด็กน้อยในวงอ่ะลูกทีมภายในวง เรื่องผู้หญิงภายในวง
ไม่ยุ่งแน่นอน
ไม่มีไม่ยุ่งลูกทีมคือลูกทีม
เออ
เดี๋ยวมันเสียการปกครองครับ
เอออ่ะ